สิ่งที่เขากลัวและเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 9ถ้วยคนธาตุน้ำนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู 5เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 8ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ เป็นคนเรียบร้อย เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนชอบอยู่บ้าน ไม่สุงสิงกับใครนะคะ รักสันโดษ เป็นคนที่มีความสุขกับการอยู่กับครอบครัวคนรัก ทำกับข้าวนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่เหมือนกับ enjoy eating มากๆ แต่เป็นการทำเองนะคะ แต่หากว่าออกไปกินข้างนอกก็จะไปกับคนรักไปกับครอบครัว เป็นคนขยัน เป็นคนที่มีความอดทน เรียนรู้ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ มีความยืดหยุ่นในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มัธยัสถ์อดออมด้วยนะคะ ไม่ค่อยใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันว่าคนที่มีความกลัวแล้วก็กังวลเกี่ยวกับคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่มีความกลัวแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุล The Empress พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภ10ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมามีทั้งความใจดีแล้วก็ความดุนะคะ ดุเด็ดขาดชัดเจนตรงไปตรงมา ชอบอะไรที่ยุติธรรม ชอบอะไรที่ชัดๆเคลียร์ๆมากๆ ไม่ชอบการคดโกง ไม่ชอบอะไรที่ลับหลังไม่ซื่อสัตย์ไม่จริงใจนะคะ เป็นคนที่เวลาจะใจเย็นก็ใจเย็นมากๆ เป็นคนที่อยู่ในกรอบไม่ชอบการออกนอกกรอบความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา คุณจะเป็นคนที่มีความอ่อนโยนที่สามารถยืดหยุ่นได้กับทุกสถานการณ์ได้กับทุกเรื่องราว เขาจะเป็นคนที่เป๊ะมาก ระเบียบจัด อาจจะมีความจู้จี้ด้วยนะคะ แต่ว่าเรื่องรักไว้ใจเขาได้เลยนะคะ คนคนนี้รักเดียวใจเดียว หัวโบราณ ไม่ออกนอกกรอบ อาจจะเพราะว่าเคยผิดหวังเคยเสียใจมาก่อน เคยโดนทำร้ายความรู้สึกมาก่อน การคดโกง การหักหลัง คนคนนี้จะไม่ชอบมากๆนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วเขากลัวหรือว่าเป็นกังวลในเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณนะคะ เรื่องที่เขากลัวแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณคืออะไรนะคะ คิดมาก คิดเยอะ หวั่นไหว โลเล ไม่แน่ใจนะคะ เซนซิทีฟนะคะ ความเจ็บปวด ความเสียใจในอดีตนะคะ ความเข้มแข็ง ความอดทน การต่อสู้นะคะ การแก้ไขปัญหา ความดุ คิดมาก คิดเยอะ คิดวนไปวนมานะคะ สิ่งที่เขากลัวแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณก็คือการเก็บความรู้สึกเอาไว้ ไม่กล้าที่จะบอกกับคุณนั่นเองนะคะ คุณดุ คุณเสียงดัง ทำให้เขาอาจจะไม่กล้าที่จะพูดอะไร บางทีมีคำถาม บางทีมีเรื่องที่อยากพูด คิดแล้วคิดอีกว่าจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำไหน จะเริ่มต้นด้วยคำไหนที่จะเอ่ยกับคุณ แต่แล้วก็กลับกลายเป็นไม่กล้าที่จะเอ่ยออกมา แล้วก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้เองนั่นเองนะคะ เวลามีปัญหา มีประเด็น มีเรื่องที่ทุกข์ใจเศร้าใจ มีเรื่องที่กังวลใจอยากได้คำตอบ แต่ไม่กล้าที่จะถามนั่นเองนะคะ เขากลัวว่าคุณจะเกรงใจเขา กลัวเขา กลัวเขาดุ กลัวเขาไม่พอใจ หลายสิ่งหลายอย่างที่อยากเอ่ย อยากพูด อยากบอก อยากถาม แต่กลับกลายเป็นหลังจากที่ได้คิด คิดแล้วคิดอีก ก็กลายเป็นไม่กล้าที่จะถาม ไม่กล้าที่จะเอ่ยออกมาแล้ว กลายเป็นเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ตามลำพัง แล้วก็แบกความเครียด แบกความกังวล แบกความว้าวุ่นใจเอาไว้กับตัวเอง ไม่กล้าที่จะเอ่ยกับเขานั่นเองนะคะ ยิ่งพลังงานของคุณเป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะด้วยนะคะ ชอบที่จะอยู่ตามลำพังด้วย มีความอดทนด้วย พยายามที่จะหาคำตอบด้วยตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ เวลาที่มีปัญหา มีเรื่องที่ทุกข์ใจ มีเรื่องที่กังวลใจ จริงๆ คุณอยากพูด อยากบอก อยากระบาย อยากถาม แต่ว่าเหมือนกับพอคุยกับตัวเอง ถามตัวเอง คำตอบที่คุณได้ก็กลับกลายเป็น สู้ตามลำพัง คิดตามลำพัง ไม่อยากจะรบกวน หรือไม่กล้าที่จะบอก ไม่กล้าที่จะเอ่ยนั่นเองนะคะ นี่จึงเป็นความกลัวแล้วก็กังวลในใจเขาเกี่ยวกับคุณ สิ่งที่คุณแบกไว้ สิ่งที่คุณไม่เอ่ยออกมา สิ่งที่คุณเลือกที่จะเก็บไว้เอง ปัญหาที่คุณเลือกจะเก็บไว้เองโดยที่ไม่พูดออกมานั่นเองนะคะ